สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกครั้งครับกับการรีวิวทดลองขับรถยนต์รุ่นใหม่ครับคลิปนี้ผมมาอยู่ที่ศูนย์ทดสอบยานยนต์และยางล้อแห่งชาติครับเพื่อสัมผัสกับผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดครับจากค่าย neta ครับคันที่ผมกำลังอยู่ในรถครับ neta GT ซึ่งรุ่นที่เราจะได้สัมผัสกันก็จะเป็น neta GT 660 ครับหรือ Long Range นะฮะสำหรับ neta GT ในรุ่นนี้ครับ 660 เนี่ย คำว่า 660 คือระยะทางวิ่งที่เราชาร์จเต็มนะฮะส่วนกำลังของมอเตอร์เนี่ยมอเตอร์ก็จะเป็นขับหลัง กำลังของมอเตอร์อยู่ที่ 231 นะครับแรงบิดอยู่ที่ 310 นิวตันเมตรนะฮะ ในสนามทดสอบนะครับเราจะได้ลองกันทั้งในเรื่องของอัตราเร่ง handling ครับรวมถึงการเบรกในพื้นผิวเปียกเริ่มออก สตาร์ทนะครับเข้าไปที่ track สนามนะครับ ตัวสวิตช์เกียร์นะฮะเข้าเกียร์ D เป็นก้านนะฮะ ไปครับ สัมผัสแรกต้องบอกก่อนนะครับรุ่นที่เราทดลองเนี่ยมันจะเป็นพวงมาลัยซ้ายนะฮะนำเข้าจากประเทศจีนต้นกำเนิดของเขานะฮะส่วนรุ่นที่ทำตลาดเนี่ยต้องรออีกสักพักหนึ่งฮะเขาจะพัฒนาเป็นพวงมาลัยขวาสำหรับตลาดประเทศไทย นะฮะ ในเมืองจีนครับราคาค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยเงินบาทเนี่ยอยู่ที่ไม่เกินล้าน ถ้าทำตลาดในประเทศถ้าราคาสักล้านต้นๆนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ เพราะตัว body ของรถเนี่ยค่อนข้างที่จะสปอร์ต นะฮะออกแนวสปอร์ตคูเป้เต็มรูปแบบเลยฮะ
ซ้ายครับเดี๋ยว station แรกครับเราได้ครับจะเป็นในส่วนของอัตราเร่งนะครับ0ถึง100นะครับที่ทาง
แนะนำได้เลยครับ
neta เนี่ยจริงๆเคลมไว้ที่ 6.5 วินะครับแต่หลายท่านก็วิ่งได้ต่ำกว่านะครับนะฮะเสร็จแล้วนะครับเราจะวนขวานะครับแล้วก็ไปเข้าในส่วนของ
ครับ
slalom แล้วก็ lane change ต่อเนื่องนะครับก็คือเบรกหยุดนิ่งก่อนแล้วก็ต่อด้วย lane change นะครับโอเคความเร็วก็น่าตรงนู้นก็จะประมาณ50แต่ตรงนี้ก็คือ test 0ถึง100ก็ได้ครับ
Station แรกครับจะเป็นการลองอัตราเร่ง0ถึง100นะฮะ ตามสเปคโรงงานเคลมไว้ที่ 6.5 วินะฮะแต่ที่ลองกันได้ประมาณ
มีต่ำกว่าก็มีครับ
ต่ำกว่าก็มีนะเราใช้โหมดอะไรครับอันนี้
ตอนนี้เราเปิดเป็นโหมดสปอร์ตไว้ให้นะครับจะควบคุมในส่วนของ
อ๋อสปอร์ต นั่ง2คน
ใช่ครับ แรงแบตเตอรี่แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นให้เข้ากับโหมดสปอร์ตครับ
ผมลองเลยนะครับ
ได้ครับพร้อมแล้วเชิญครับ
กดเลยครับ โอ้กำลังของมอเตอร์มาแบบเนียนๆนะฮะแต่เร็วฮะ โอ้เกิน100เร็วมาก น่าจะประมาณ6วิแหละครับตามที่เขาเคลมไว้นะฮะ ต่อเนื่อง station นี้เป็นอะไรต่อครับ
เดี๋ยวเรา slow นะครับช้าวนกันไปก่อนนะครับ station จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ
อัตราเร่งเมื่อกี้นี้ ขึ้นเร็วครับแต่ไม่ได้ถึงกับดึงกระชากนะฮะขึ้นเร็วแบบนวลๆนะฮะ ค่อนข้างทันใจช่วงล่างกับพื้น track อย่างเงี้ยฮะ วิ่งได้เนียนกริบเลยฮะ พวงมาลัยเข้าโค้งกว้างๆที่ความเร็วประมาณ70มีน้ำหนักตึงๆมือนะฮะ พวงมาลัยค่อนข้างหนัก feeling ออกรถสปอร์ตเลย โอเค
ครับ ซ้ายไปหน่อยครับซ้ายไปหน่อยครับ
ต่อเนื่อง slalom นะฮะ
เดี๋ยวเบรกหยุดนิ่งนะครับ
ดู handling ความเร็วประมาณ
50
50 นะครับ
นะครับเดี๋ยวเริ่มจากซ้ายก่อนนะครับ
ครับ โอเคไปแล้วนะครับ 50
ครับเชิญครับ
โอ้ตัวช่วย โอเค
ก่อนนะครับเบรกก่อน ต่อจะ
lane change
ไปต่อเลย
50 นะครับ
โอเค ชะลอครับเดี๋ยวเราจะไปต่อสถานีถัดไปนะครับจะเป็นส่วนของ track ที่เรียกว่า wet track wet race นะครับก็คือจะเป็น track ที่เป็น พื้นเป็นเซรามิกกระเบื้องเซรามิกฉีดน้ำนะครับเพื่อเขาก็จะจำลองว่าการวิ่งบนถนนเปียกนะครับถนนลื่นนะครับ
ครับ ฮะ
การใช้ traction จะเป็นยังไงการควบคุมของระบบเบรก ABS นะครับการกระจายแรงเบรกอะไรประมาณนี้ครับเลี้ยวซ้ายครับ
ครับ พวงมาลัยค่อนข้างกระชับ พวงมาลัยค่อนข้างหนักเมื่อกี้สลาลอมนะฮะ ไม่ค่อยคุ้นมือเท่าไหร่พอรถเป็นพวงมาลัยซ้าย
ซ้ายขึ้นสะพานครับ
นะฮะ แต่ก็พอควบคุมได้ถือว่าน้ำหนักในรุ่นนี้ค่อนข้างตึงมือเลยล่ะ และมีความแม่นยำถ้าเราเข้าเกินความเร็วที่เขากำหนดไว้50เนี่ย ตัว ESP ตัวช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยเร็ว นะฮะ ลองกันคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่าเป็นสเปคพวงมาลัยซ้ายนะฮะ ผมก็ยังขับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่พวงมาลัยซ้าย
วนซ้ายแล้วใช้ทางออกที่4นะครับ ตัวนี้จะเป็นระบบแจ้งเตือนนะครับ พวกระบบแจ้งเตือนการขับขี่ที่แบบอาจจะหลุดออกนอกเลนนะครับ
ครับ
เส้นถนนหรือว่ามีการหักพวงมาลัยที่มากเกินไป
อ๋อ
แล้วทำให้รถโค้งเขาจะเตือนเหมือนกับว่าเราเหมือนพร้อมขับรถไหมอะไรประมาณนี้ครับ จะเตือนที่พวงมาลัยแล้วก็เบาะจะเมื่อกี้ได้ความรู้สึกของเบาะที่มันสั่น
อ๋อ ที่เบาะสั่น
อ่าใช่ครับ
แจ้งเตือนต่างๆผมออกนอกเลนเหยียบคล่อมเส้น ขับไม่ค่อยตรงทาง <laughs> จะเตือน
ใช่ครับ จะเตือนครับใช่อันนี้เขาเปิดเอาไว้โชว์ว่าเรามีฟีเจอร์ตัวนี้ด้วยครับ
ตัวหน้าจอมีขนาดใหญ่มากครับขนาด 17.6
ใช่ครับ
อลังการงานสร้างนะครับ แล้วก็ตัวแผงหน้าปัดก็เป็นจอ LCD เหมือนกัน ขนาด 10.25 นะฮะ
โอเค เดี๋ยวจอดหยุดนิ่งก่อนนะครับ จะอธิบายการวิ่งใน station นี้นิดนึงนะครับ
ครับ
station นี้ก็คือจะจำกัดใช้ความเร็วเท่ากันนะครับ ประมาณ 50-60 นะครับ เราจะได้วิ่งไปแล้วก็วิ่งกลับนะครับ เท่ากับว่า 2 รอบ รอบไปนะครับใช้ความเร็วประมาณ 50-60
ครับ
เหยียบไปปุ๊บถึง pylon คู่ที่วางอยู่ตรงกลางครับ เราเบรก แต่ไม่ต้องถึงกับหยุดนิ่งนะครับเบรกเสร็จปุ๊บพอรถเริ่มชะลอตัวช้าลง
ฮะ
เราเปลี่ยนไปเหยียบคันเร่งแล้วเร่งออกไป
ฮะ
ส่วนขากลับหลังจากเรายูเทิร์นมาแล้วครับ ก็จะเปลี่ยนกันเป็นเบรกหยุดนิ่ง แล้วก็ออกตัวแบบรถหยุดนิ่ง
ครับ ฮะ
อาจจะกดคันเร่งเยอะหน่อยอะไรประมาณนี้ครับ พร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
ลองดู handling ของเบรกนะฮะ
ได้ครับ
ความเร็ว
ประมาณ 50-60 ครับ
50โอเคงั้นเร่งไปก่อนแล้วค่อยไปลด
ได้ใช่ครับได้ครับ
ออกตัววืดดีฮะ ลดนะครับ รักษาไว้ประมาณ50
เบรกครับ
กดสุดแล้วนะครับ
แล้วเร่งไปต่อเลยครับไปต่อเลยนะครับ
โอเค
ตัวระบบจะช่วยป้องกันการลื่นไถลของตัวรถนะครับในส่วนของการ
เบรกบนพื้นเปียกเมื่อกี้นี้ความเร็วเกิน60นะฮะผมก็ทืบเบรกเต็มที่เลยอาการของรถบนพื้นผิวที่เปียกลื่นนะฮะ เป็นกระเบื้องไม่มีอาการเลยครับแค่
ซ้าย
ประคองพวงมาลัยให้ตรง
ซ้ายแล้วไปยูเทิร์นครับ ซ้ายไปเข้ากลวยคู่ครับ ยูเทิร์นอีกรอบหนึ่งรอบนี้เป็นกระทืบเบรกหยุดนิ่งเลยนะครับเอาให้หยุดนิ่งเลย
ตัวเบรกก็เป็นดิส4ล้อใช่ไหมฮะ
สี่ล้อครับ ตัวนี้จะเป็น2 pot หน้าแล้วก็1 pot หลังครับ
ครับ
เชิญครับ
ลอง
เราชิด pylon ครับมันเลยเตือน
ครับผม เร่งไปเอาสัก60แล้วกันเดี๋ยวก็ทืบเบรกสุดเลยนะครับ
ได้ครับ อีกครับไปอีกนิดไปอีกนิดไปอีกนิด
ไป70แล้วครับ
เบรกเลยครับ
เติมสุดแล้วครับ
อ่า
ดูระยะ โอเค
หยุดนิ่งแล้วทีนี้เราเหยียบเบรกออกตัวแรงๆตัวระบบ
กดสุดเลยนะครับ
จับ
ตัว traction ระบบช่วยควบคุมต่างๆบนพื้นเบรกลื่นผมกดคันเร่งสุดเมื่อกี้ออกตัว แทบไม่มีการดีดดิ้นเลยครับตัว traction นี้ช่วยได้เยอะมาก
โอเคเดี๋ยวเราออกซ้ายแล้วก็ออกเลยครับ
บนพื้น คอนกรีต เมื่อกี้นี้ บนพื้นผิวที่เป็นกระเบื้องแล้วน้ำเปียกนะครับ ลองกระทืบเบรกสุดนะครับแล้วก็รักษาพวงมาลัยให้ตรง นะฮะอาการรถแทบไม่มีส่ายเซนะฮะ ถือว่าตัวช่วยการขับขี่ในเรื่องของเบรก ทั้ง ABS Traction Control ต่างๆนานาเนี่ยมาช่วยได้เยอะจังหวะที่กดคันเร่งหนักๆตอนช่วงที่ออกตัวบนถนนเปียกลื่นปกติถ้ารถทั่วไปนะครับ traction จับอย่างน้อยก็ต้องมีดีดมีดิ้นมั่งคันนี้ค่อนข้างนิ่งเลยถือว่าระบบค่อนข้างเสถียร ทั้ง traction control ABS อะไรต่างๆนะฮะ
ESP โอเคครับเดี๋ยวตรงไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราซ้าย ก็จะมีเขาก็จะมีระบบช่วยในส่วนของการกระจายกำลังตอนออกจากถนนลื่นนะครับเพิ่มหน่
ครับมีอะไรครับ
วงในตัวของการหมุนของล้อไม่ให้มีการสลิปมากจนเกินไปตัวนี้คือเขาก็จะคำนวณด้วยตัวระบบเบรก
อ่า
ABS ESP traction อะไรพวกนี้ครับทำงานร่วมกันนี่ครับซ้ายด้านหน้าได้เลยครับ
ครับ ค่อนข้างเยอะนะระบบความปลอดภัย
ระบบเยอะมากครับ
ระบบความปลอดภัยยุคใหม่ก็มาเต็ม
โอเคเดี๋ยวจอดด้านหน้าป้ายนี้ก่อนนะครับ
ตรงนี้ลองในส่วนของ handling test
เป็น handling ครับใช่เราจะตั้งลักษณะของสนามคล้ายๆพวกจิมคาน่า
ครับ
ชุดแรกเลยครับออกไปจะเป็นซ้ายขวาแล้วก็อาจจะดูว่ากว้างนะครับเดี๋ยวเราจะไปบีบตรงกลางนะครับพยายามรักษาความเร็วสัก50-60นะครับอย่าให้เกินนี้พอเกินนี้หลุดหลายคันละ <laughs> นี่ก็คืออยากให้ลองแบบว่าลองคุมไอ้นี่ดูหน่อยได้ครับใช่ครับ
อ่ะ ครับ ครับ ประมาณ 50 handling ลองดูน้ำหนักพวงมาลัยแล้วก็ช่วงล่างนะครับที่ด้านหน้าจะเป็นแบบ double wishbone นะครับอิสระด้านหลังก็จะเป็น
ใช่ครับ
side link
ครับผม
ดูการเซตของช่วงล่างแล้วก็พวงมาลัยอย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ผ่านมา2 station แล้วนะครับค่อนข้างที่จะนิ่งแล้วก็พวงมาลัยมีความน้ำหนักตึงมือพอสมควรนะ
พร้อมแล้วเชิญครับ
ลองดูนะครับ ความเร็วประมาณ50แล้วกัน
ได้ครับซ้ายครับ โอเคครับขวายาวครับ
150
ดีครับสวยครับ ยาวครับหักขวาลึกครับ โอเคขวาลึกครับดีครับขวาลึก โอเค ซ้ายลึกครับ โอเคครับต่อด้วยขวาครับ สวยครับ สวยครับโอเค ซ้าย นี่ครับ
การระยะยากเหมือนกัน
พอเป็นพวงมาลัยซ้ายครับได้ครับโอเคชะลอครับ
เรียบร้อยครับสำหรับการทดลองขับเป็นสัมผัสแรกกับ neta gt ครับในรุ่น 660 หรือ Long Range นะฮะ เรียกว่าเราขับทดสอบทั้ง 3 station นะฮะไม่ว่าจะเป็นอัตราเร่งนะครับรวมถึง Handling ทั้ง slalom lane change แล้วก็การเบรกในพื้นผิวเปียกลื่นนะฮะแล้วก็การขับเข้าโค้งดู Handling นะฮะทั้งโค้งซ้ายโค้งขวานะครับ เราจับความรู้สึกกันได้พอสมควรนะครับกับ neta gt ในรุ่น 660 หรือ Long Range นะฮะตัวพวงมาลัยนะฮะในเบื้องต้นนะฮะลองกัน พอสมควรนะฮะในสนามพวงมาลัยเนี่ยเป็นไฟฟ้าจริงแต่เซ็ตเนี่ยออกแนวสปอร์ตเลยนะครับมีความหนักแน่นนะครับดูตึงมือนะฮะพวงมาลัยเนี่ย ผู้ชายน่าจะชอบนะฮะรู้สึกตึงมือแล้วมีความแม่นยำสูงส่วนผู้หญิงเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันหนักมือไปนิดนึงนะฮะแต่ก็ถือว่าโดยรวมเนี่ยในรุ่นพวงมาลัยซ้ายนะฮะสามารถที่ขับขี่ได้คล่องตัวพอสมควรส่วนในเรื่องของการเบรกนะฮะก็ต้องบอกว่าเบรกเนี่ยเป็นดิสเบรก4ล้อนะฮะตัวเบรกเนี่ยค่อนข้างที่จับได้เสถียรนะฮะเบรกบนพื้นผิวเปียกลื่นนะฮะอาการของรถค่อนข้างนิ่งนะและตัวช่วยต่างๆทั้งตัว ABS ทั้งตัว Traction Control หลักๆเนี่ยสามารถที่จะทำให้เรา control รถได้ง่ายแม้จะเบรกหนักๆกระทืบเบรกลงไปในพื้นผิวเปียกลื่นเนี่ยก็สามารถที่จะ control รถอยู่นะครับ เท่าที่เมื่อกี้นี้ที่ลองเนี่ยอาการรถแทบไม่มีส่ายเซส่วน handling ในการเข้าโค้งด้วยความเร็วประมาณ 60 นะครับมีแอบเกินบ้างเมื่อกี้นี้นะฮะ control รถง่ายนะฮะ จังหวะที่เกินเนี่ยมีสไลด์หน่อยแล้วก็ตัว ESP เข้ามาช่วยจับล้อไม่ให้ลื่นไถล ในเบื้องต้นเนี่ยถือว่าการควบคุมรถเนี่ยคันนี้โดยรวมเนี่ยออกแนว feeling แบบสปอร์ต รอลุ้นกันนะครับสำหรับแฟนคลับ neta นะครับว่า neta GT จะเปิดตัวเมื่อไหร่รุ่นพวงมาลัยขวาจะมาเมื่อไหร่จะทำตลาดราคาเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ต้องรอคอยกันส่วนตัวรถต่างๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าทั้งการทำตลาดเนี่ยเขามีให้เลือก2รุ่นรุ่นที่เราขับเนี่ยเขาจะเป็น neta GT 660 จะเป็น Long Range ระยะทางวิ่งสูงสุดก็คือ 660นั่นแหละฮะต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้ง ส่วนรุ่นท็อปเนี่ยเขาจะเป็น neta GT 580 All Wheel Drive หรือรุ่น Performance นะตัวนี้ก็จะวิ่งได้ 580 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ในรุ่น Performance เนี่ยเขาจะเป็น All Wheel Drive นะครับ มีมอเตอร์หน้ามอเตอร์หลังนะครับกำลังสูงสุดอยู่ที่ 460 แรงม้า อัตราเร่งในรุ่น Performance นะครับ All Wheel Drive เนี่ยอยู่ที่0ถึง100 3.2 วินาทีเท่านั้นเองนะฮะ ส่วนพื้นฐานทั้ง 2 รุ่นเนี่ยก็ใกล้เคียงกัน ออปชั่นเด่นๆ ทั้งภายนอกภายใน ภายนอกนี่อย่างที่เห็นเลยครับ ตัวบอดี้เนี่ยออกแนวสปอร์ตเต็มพิกัดเลยนะฮะ ชุดไฟหน้าไฟท้ายเป็นแบบ LED เต็มระบบภายในออปชั่นต่างๆ มาเต็มนะทั้งจอขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็ตัวช่วยควบคุมการขับขี่ต่างๆนะครับทั้ง ระบบเตือนการชนระบบควบคุมรถออกนอกช่องทางจราจรนะครับ Adaptive Cruise Control ก็เรียกว่าระบบความปลอดภัยยุคใหม่เนี่ย ที่เขานิยมใช้นิยมติดตั้งในรถยนต์รุ่นใหม่เนี่ย neta GT เนี่ยก็ใส่มาเต็ม นะฮะ ทั้งหมดก็เป็นบทสรุปนะครับในเรื่องของการทดลองขับเป็นสัมผัสแรกก่อนที่รถรุ่นนี้จะพัฒนาต่อยอดเป็นพวงมาลัยขวาเปิดตัวสู่ตลาดรถยนต์เมืองไทยนะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามและรับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์นะครับแชร์ข้อมูลต่างๆของเราด้วยครับทั้ง drivingplace Channel และ Autoplace Thailand ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ